ทีเนี้ยไอ้พวกเนี้ยจะสร้างกลุ่ม Open Chat ขึ้นมา ถ้าอยากได้ ต้องจอง เงินน้อยไงผู้เสียหายไม่สนใจช่างแม่งคนหนึ่งโดน10,000วงการลอตเตอรี่เนี่ย ถ้าโอนเงินก่อนคือโกง พูดกันปากเปียกปากแฉะ
CEO เปรี้ยวตีน จะบวกปะล่ะ
สวัสดีครับ ไม่ได้พบเจอกับ CEO เปรี้ยวตีนกันมานานนะฮะ เนื่องจากไม่มีข้อมูลอะไรอัปเดตนะฮะ แต่ผลจากการทำงานของ CEO เปรี้ยวตีนนะฮะ ช่วงนี้มีคนโดนโกงหวยกันน้อยลง เป็นเพราะว่าคนรู้ความจริงกันมากขึ้น แต่ณวันนี้ ผมมีข้อมูลมาอัปเดต การหลอกแบบใหม่ ที่ยังคงมีอยู่ทุกงวด แต่การหลอกแบบนี้ความเสียหายมันน้อย แต่มันซึมลึกค่อยๆกินกินเรื่อยๆ สงสารคนโดนหลอกครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการโดนหลอกแบบนี้ คืออะไร และต้องระวังแบบไหน
CEO เปรี้ยวตีน
พี่กำลังจะบอกว่าพี่มาอัปเดตความชั่วของแก๊งโกงหวย
ความระยำของไอ้แก๊งเหี้ยพวกนี้
<laughs> โอเค วิธีที่พี่จะคุยวันนี้คือวิธีไหนฮะ
เขาเรียกว่าเปิด LINE Open Chat แล้วก็หลอกผู้เสียหาย ให้เข้ากลุ่ม
ครับ
หลอกก็มีหวยกินมาจำ
มัดจำกับอะไรอะพี่จำนวน
ว่าจะได้หวย
อ่า
แต่คราวนี้ราคาจะไม่ได้แตกต่างกับตลาดมากอ่ะสมมุติว่าตลาดมา90เนี่ยพวกนี้จะบอกสัก87 86คือจะไม่ได้ต่ำแบบเมื่อก่อนที่แบบ70 80
ถูกกว่า อ่า เขารู้ทันแล้วใช่ไหมพี่ว่า
ใช่
ถ้าจำนวนมันน้อยจริงๆมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้แล้ว
ใช่คนรู้ทันจากรายการเรานี่แหละ
อ่า แล้วยังไงต่อพี่
ทีเนี้ยไอ้พวกเนี้ยจะสร้างกลุ่ม Open Chat ขึ้นมา
ครับ
เสร็จแล้วจะดึงคนเข้าไปรวมเยอะๆแล้วก็จะบอกว่ามีหวยจำนวนหนึ่งถ้าอยากได้
อืม
ต้องจอง
เออ
ได้งวดหน้า
เออ
มัดจำเล่มละ500เล่มละพันก็ว่าไป
แสดงว่ามูลค่าการจองมันน้อยลงไปเยอะเลยนะพี่
ใช่แต่ว่าถ้าคุณจะจองเนี่ยจองในกลุ่ม Open Chat นี่ไม่ได้นะเขาจะส่งลิงก์อีกลิงก์หนึ่ง ให้ไปเข้า Line Official Account หรือว่า Line OA
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าคุยกันใน Open Chat
ครับ
ผู้เสียหายจะรวมตัวกัน
อ
จะเตือนกันแต่ถ้าสมมุติว่าไปใน
ื ม
Line Official Account
ครับ
แอดมินจะคุยกับผู้เสียหายส่วนตัว
มันจะกลายเป็นตัวต่อตัวละ
ใช่มันจะรว
คนอื่นไม่รู้
มกันไม่ได้ไอ้พวกนี้จะใช้มีหน้าม้าด้วย
หน้าม้ามันทำอะไรพี่หน้าที่มัน
ในห้อง Open Chat จะถ่ายรูปกับหวยเลยได้รับหวยแล้วการันตีค่ะได้จริงค่ะมีหวยจริงค่ะ
อ่า มีงานรีวิว
มีงานรีวิวใช่มีงานรีวิวเยอะมากแล้วแบบ
<laughs> ครับ
ทำกันเป็นขบวนการครับแล้วพอถึงเวลาที่จะรับหวยจริงก็ปิด Open Chat หนีปิด Line OA หนี
มันขยันเนาะ
เป็นกูก็ขยัน
ไม่มันแค่500 1,000มันจะไปเยอะอะไรพี่
งวดหนึ่งได้ตั้ง300,000
จำนวน
ใช่ ในกลุ่ม LINE OA พวกนี้ที่พี่เห็นนะ
ครับ
200 ถึง 1,000 คน
อุ้ยถ้าเน้นจำนวนกับมูลค่าที่เสียไปคนละ500 1,000รวมกันก็เยอะมากนะ
เยอะนะ 4-5 แสนนะ
ถ้าโดนโกงแบบนี้ผู้เสียหายเขาทำยังไงกันต่อพี่
เงินน้อยไงผู้เสียหายไม่สนใจช่างแม่งคนหนึ่งโดน10,000โดนอะไรเงี้ยแบบไปแจ้งความตำรวจก็ไม่รับแจ้งความ
แล้วทำไมเขาทำไมรับอ่ะพี่
มันตามยากไง Line Open Chat คุณไม่รู้ว่าคนที่คุยอยู่กับใครยิ่งเป็น Line OA ไม่รู้เลยว่าไอแอดมินนั้นเป็นใคร
ก็ได้อย่างมากก็แคปเป็นหลักฐาน
ใช่หลักฐานการโอนเงินบัญชีม้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
วิธีสังเกตล่ะพี่ไอ้พวกนี้มันจะทำยังไงให้คนเขาเชื่อ
พี่ขอพูดดีกว่าว่าไม่ต้องสังเกตวงการลอตเตอรี่เนี่ยถ้าโอนเงินก่อนคือโกงที่กูโดนโกงนี่เพื่อนสนิทกูนะอันนี้ก็ คนสนิทกันเนี่ย โอนเงินก่อนก็โดนโกงเพราะฉะนั้นวงการลอตเตอรี่จำไว้อย่างหนึ่ง
ครับ
อย่าโอนเงินก่อนแค่นั้นเลยพูดกันปากเปียกปากแฉะก็ไม่ฟังกัน
แต่มันก็ต้องมีของจริงบ้างหรือเปล่าพี่
หน้าม้าไงที่พี่เห็นในกลุ่มเนี่ยไม่ต่ำกว่า20คนนะหน้าม้าเนี่ย
พวกนี้เขาตามจับกันไม่ได้จริงๆเลยเหรอถ้าสมมุติจะเอาจริงสักทีอ่ะถ้าสมมุติแบบพี่อยากจะบอกกับใครก็ได้ที่สามารถเอาจริงได้อ่ะ
พี่ว่าตามจับยากมันมีหลักฐานการโอนเงินแต่กว่าจะไปแจ้งความให้ธนาคารอายัดกว่าตำรวจจะดำเนินคดีนู่นนี่นั่นมันยาก
อ๋อ
ยากกว่า สมมุติว่าพี่โดนโกงไป10,000 พี่ต้องเสียเวลา3
ครับ
เดือนเพื่อไปตามเคสนี้ พี่เป็นผู้เสียหายพี่ก็จะไม่ตามไอ้มิจฉาชีพเหี้ยพวกนี้ก็จะได้ใจพี่ว่าวิธีการแก้ก็คือ
คือ
ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ คลิปนี้ออกไป
อืม
ให้คนเห็นเยอะๆเหมือน CEO เปรี้ยวตีนของเราทุก EP
อืม
พอมีคนเห็นเยอะเราจับไม่ได้ แต่เราป้องกันได้
นี่เราอยู่ในยุคที่เราต้องช่วยกันเองแล้วเหรอ
ถูกต้องครับ เราอยู่ยุคนี้มานานแล้ว
ถ้าเราไปฟ้องสำนักงานสลากล่ะว่ามันมีวิธีนี้เกิดขึ้นมาคุณช่วยมารวมกับตำรวจได้ไหมอ่ะ
สำนักงานสลากไม่รู้เรื่องเลย
อ้าว
อันนี้โทษสำนักงานสลากไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้อ่ะ
อันนี้พี่อยู่ข้างสำนักงานสลากเลยนะ
ครับ
สำนักงานสลากไม่รู้ไอ้พวกนี้ไปโกงกันเอง หวยที่มันเอามาถ่ายมันก็ไปซื้อมาปกติ ไม่มีโควต้าไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ถ้าพี่จะแนะนำอ่ะเขาโดนโกงแล้วเขาควรจะไปร้องเรียนที่ไหนถ้าเขาอยากได้เงินคืนจริงๆ
ถ้าอยากได้เงินคืนจริงๆก็คุณโอนไปบัญชีไหนก็บัญชีนั้นแหละที่เป็นหลักฐานไปหาตำรวจซะ
เข้าช่อโกงไหมพี่แบบนี้
ฉ้อโกงครับแล้วถ้ารวมกันมากกว่า5คนก็จะเป็นฉ้อโกงประชาชน
เท่ากับว่าตำรวจต้องรับคดีทำคดีแน่
เป็นคดีอาญาต้องรับแน่ๆอันนี้คือมันชัดเจน
และ ถ้าเขาไม่รับอ่ะ
ก็157ครับ
มีอีกช่องทางหนึ่งนะ
ครับผม
157ร้องเรียนเกี่ยวกับอะไรพี่
157ก็คือละเว้น
การปฏิบัติ
การปฏิบัติหน้าที่ ของหน่วยงานรัฐ
พี่อยากฝากอะไรถึงกลโกงแบบเนี้ยเฉพาะนี้เลย
พี่ไม่อยากฝากอะไรถึงมิจฉาชีพ เพราะพูดไป มันก็ทำเลวกันอยู่เหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็ยังอยู่ แต่พี่อยากจะฝากถึง คนที่โอนเงินมัดจำให้เขาอะอย่าโลภครับเงินคุณหามาลำบากอย่าให้ความโลภมาทำให้คุณล่มจม วงการลอตเตอรี่ถ้าคุณไม่เห็นของ คุณอย่าโอนเงิน ฝากเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ
CEO เปรี้ยวตีน จะบวกปะล่ะ